หลังจากแม่เสียชีวิตด้วยโรคชราศพยังไม่ทันเย็นดี อ้อย ก็ต้องจำใจเก็บของกลับมาอยู่บ้านไม้เก่าสองชั้นกลางทุ่งนาบ้านที่เธอหนีออกไปตั้งแต่เรียนจบเพราะทนความอึดอัดและความลับดำมืดของแม่ไม่ได้ บ้านหลังนี้เงียบเงียบจนน่าขนลุกยิ่งเวลากลางคืนยิ่งเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งยกเว้นเสียงหมา คืนแรกที่อ้อยกลับมาหมาในหมู่บ้านทั้ง10 กว่าตัวพากันเห่าหอนล้อมรอบบ้านเสียงเห่าดังก้องเหมือนพวกมันเห็นอะไรที่มนุษย์มองไม่เห็นดวงตาหลายคู่จ้องเขม็งไปยังใต้ถุนบ้าน อ้อยพยายามไล่พยายามตะโกนใส่แต่ไม่มีตัวไหนถอยแม้แต่ตัวเดียว และที่แปลกที่สุดกลิ่น เหม็นเน่าโชยเข้าจมูกตอนกลางดึกมันไม่ใช่กลิ่นหนูตาย หรือซากสัตว์แต่เป็นกลิ่นเนื้อเน่าของมนุษย์กลิ่นที่เหมือนซากศพเน่ามานานปี อ้อยเดินไล่ดมทั้งบ้านเปิดไฟส่องทุกมุมแม้แต่ใต้ถุนแต่ก็ไม่เจออะไรนอกจากพื้นดินชื้นๆกับเสาไม้เก่าที่ขึ้นรา คืนนั้นอ้อยนอนหลับๆตื่นๆจนพลอยไปก่อนจะสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงเคาะมาจากข้างล่าง ตึกตึกตึก เสียงเคาะช้าๆหนักๆดังจากใต้ถุนเหมือนใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้นใช้กำปั้นทุบเสาบ้านเป็นจังหวะ อ้อยตัวแข็งไม่กล้าขยับรู้สึกเหมือนข้างล่างไม่ได้มีแค่เสียงมันมีคนจริง ฮ่าฮ่า พอเช้าขึ้นอ้อยรีบลงไปดูแต่ใต้ถุนว่างเปล่าไม่มีร่องรอยอะไรสักอย่างนอกจากดินที่เปียกและกลิ่นเหม็นเน่าที่แรงขึ้นกว่าเมื่อคืน วันแรกที่กลับมาอ้อยเริ่มรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับ เธอ เช้าวันต่อมาอ้อยแทบไม่ได้นอนตาคล้ำขอบตาแดงก่ำเธอรู้เสียงเมื่อคืนไม่ใช่หูฝาดและกลิ่นเน่าที่ลอยอบอวนก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า อ้อยเริ่มค้นของเก่าในบ้านหวังหาต้นตอหรือคำตอบบางอย่างเธอพลิกหีบเหล็กเก่าๆใต้บันได เจอกล่องไม้ใบหนึ่งล็อกด้วยกุญแจสนิมเขรอะเธองัดมันออกจนฝากระเด็น ข้างในมีแต่รูปถ่ายเก่า รูปแม่ตอนสาวๆยืนคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยแต่ในดวงตาผู้หญิงคนนั้น มีบางอย่างที่ทำให้อ้อยขนลุก ด้านหลังภาพมีลายมือแม่เขียนไว้เบา ฮ่าฮ่า จำไว้นะอย่าให้มันกลับมา อ้อยใจสั่นไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร ตกเย็นอ้อยออกไปถามเพื่อนบ้านรุ่นเก่าๆที่ยังอยู่ ป้าสายเพื่อนแม่อายุกว่า70 ปีพอได้ยิน ชื่อผู้หญิงในรูปก็เงียบไปนานก่อนเอ่ยเสียงแผ่ว ผู้หญิงในรูปชื่อพะเยา เมียน้อยพ่อมึงหายไปเฉยๆไม่มีใครเจอศพ ชาวบ้านลือกันว่าแม่มึงรู้แต่ไม่มีใครกล้าถาม คำพูดนั้นทำให้อ้อยแทบล้มทั้งยืน อ้อยกลับบ้านด้วยใจระส่ำขณะที่พระอาทิตย์ตกเสียงหมาเริ่มเห่าอีกครั้งเห่าไม่หยุดเหมือนเดิม พอเข้าบ้านกลิ่นเน่าแรงจัดจนแทบอ้วกอ้อยพยายามจะทนแต่ทุกอย่างมันหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า คืนนั้นอ้อยหลับไปพร้อมความอ่อนล้าก่อนสะดุ้งตื่นกลางดึกเมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากใต้ถุน อ้อยรวบรวมความกล้าก้มลงไปดูจากหน้าต่างแต่ไม่เห็นใครนอกจากเงาดำๆคล้ายคนนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ในเงามืด เสียงนั้นแว่วเข้ามาในหัวอ้อย ของของกูของของกู อ้อยผวาปิดหน้าต่างแทบไม่ทันหัวใจเต้นระส่ำรู้แล้วว่าสิ่งที่ตามหลอกไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือ วิญญาณที่ผูกติดอยู่กับบ้านหลังนี้ และมันเริ่มรู้ว่าอ้อยคือใคร กลางดึกของวันที่3ฝนเทกหน่ำลงมาราวกับฟ้าจะถล่มเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นไปทั่วท้องทุ่งดินรอบบ้านเปียกแฉะน้ำ ขังเป็นแอ่งทว่ากลิ่นเหม็นเน่ากลับยิ่งแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก อ้อยนั่งตัวแข็งบนเตียงไม่กล้าหลับตาเพราะทุกครั้งที่เธอหลับเธอจะฝันเห็น ผู้หญิงคนนั้น ยืนเปียกฝนอยู่ใต้ถุนบ้านมองขึ้นมาบนบ้านทั้งน้ำตาพร้อมเสียงแว่วในหัวว่า ของของกูมึงเอาของกูไปใช่ไหม คืนนี้ก็เช่นกันเสียงร้องไห้กลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียง ปึ้ง เสียงอะไรบางอย่างหนักๆหล่นลงจากใต้ถุนอ้อยสะดุ้งสุดตัว เธอตัดสินใจคว้าไฟฉายออกไปสำรวจท่ามกลางสายฝนทั้งๆที่กลัวจนขาแทบขยับไม่ออก ทันทีที่ไฟฉายส่องไปยังใต้ถุนอ้อยก็เห็นพื้นดินตรงเสาเรือนด้านหนึ่ง ทรุดลง จนเห็นโพรงดำมืดขนาดใหญ่ดินถูกน้ำเซาะหายไปบางส่วนเผยให้เห็น บางอย่างโผล่พ้นดินขึ้นมา อ้อยเพ่งสายตาไปใกล้ๆก่อนต้องผงะหงายล้ม นั่นคือกระโหลกมนุษย์ สีเหลืองซีดเนื้อหนังไม่มีเหลือ หลุมตาว่างเปล่ารอยร้าวเต็มไปหมด ข้างๆกระโหลกยังมีเศษเสื้อผ้าขาดวิ่นเปื่อยยุ่ยถูกฝังกลบมานานนับ10 ปี ฝนยังคงตกแต่สิ่งที่ทำให้อ้อยขนลุกไปทั้งตัวไม่ใช่แค่ศพแต่เป็นเสียงที่ดังขึ้นตรงหน้าเธอในความมืด กูอยู่ตรงนี้มึงเห็นกูแล้วใช่ไหม อ้อยเงยหน้าช้าๆไฟฉายในมือส่องไปโดน ผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวเปียกโชกหน้าซีดขาวผมยาวปรกหน้าดวงตาแดงก่ำจ้องเธอเขม็ง เลือดสีดำทะลักออกจากปากหญิงสาวช้าๆก่อนร่างนั้นจะยิ้ม แล้วหายวับไปกับสายฝน อ้อยกรีดร้องลั่นรีบคลานกลับเข้าบ้านทั้งตัวเปียกปอนใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ เธอรู้แล้วศพที่อยู่ใต้บ้านนี้ไม่ใช่แค่ซากศพแต่เป็นวิญญาณอาฆาตที่ยังไม่ไปไหน และคืนนี้มันเริ่มตามเอาชีวิต เธอ อ้อยไม่สามารถหลับตาได้อีกต่อไปฝันร้ายแผ่ไปทั่วจนทำให้เธอต้องลุกขึ้นกลางดึกทุกคืนใจที่เต็มไปด้วยความกลัวยิ่งทำให้เธอรู้สึกว่ามัน กำลังคุกคามเธอมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ร่างของผู้หญิงในฝันยังคงวงเวียนอยู่รอบๆบ้านเสียงร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้งทุกคืนสาวถึงกระโหลกที่ถูกฝังใต้ถุนเหมือนเป็นคำเตือนจากวิญญาณนั้นว่า มันจะไม่ยอมให้เธอหลบหนีไปไหน เช้าวันหนึ่งอ้อยตัดสินใจไปหาป้าสายอีกครั้ง โดยหวังว่าจะได้คำตอบจากคำถามที่ยิ่งค้นหามากเท่าไหร่ก็ยิ่งงุนงง ป้าสายแม่เคยมีความลับอะไรกับผู้หญิงชื่อพะเยาอ้อยถามเสียงสั่นเครือป้าสายเงียบไปนานก่อนที่จะตอบ พะเยาคือคนที่หายไปหลายปีแล้วแม่มึงเองก็รู้เรื่องนี้ดี แต่เธอก็ไม่เคยพูดถึง พะเยาแม่มึงฆ่าเธอพะเยาเป็นเมียน้อยของพ่อมึง คำตอบนี้ทำให้ใจอ้อยแทบหลุดออกจากอกเธอหันไปมองป้าสายดวงตาของป้าสายเหมือนจะบอกว่าไม่ควรถามต่อแต่เธอถามซ้ำฆ่าแม่ฆ่าผู้หญิงคนนั้นจริงหรือ ป้าสายถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนพูดออกมาเบา ฮ่าฮ่า พะเยารู้ว่าแม่มึงทำเรื่องชั่วๆกับพ่อมึง แล้วเธอก็เอาไปบอกคนอื่นแม่มึงเลยฆ่าพะเยาแล้วฝังร่างเธอใต้บ้านแม่มึงไม่อยากให้ใครรู้ อ้อยมองตามหลังป้าสายที่เดินออกไปด้วยความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนรอบตัวเธอไม่อยากเชื่อแต่คำพูดของป้าสายทำให้เธอเริ่มมองเห็นภาพทุกอย่างในอดีตที่แม่พยายามปกปิด กลับบ้านในตอนเย็นอ้อยไม่รอช้าเธอไปที่ใต้ถุนอีกครั้งและรอบนี้เธอไม่ได้ไปคนเดียวเธอไปกับมี ช่างซ่อมบ้านในหมู่บ้านที่อาสามาช่วยดูปัญหาดินทรุด ดูให้หน่อยนะครับพื้นตรงนี้ดูไม่ค่อยปกติเลยอ้อยพูดเสียงเบา มีเริ่มขุดดินลงไปอย่างระมัดระวังทันทีที่พวกเขาขุดลึกลงไปจนถึงส่วนล่างของเสาไม้เก่าๆเศษกระดูกอีกชิ้นก็โผล่ขึ้นมา มีหยุดขุดทันทีก่อนจะหันมาบอกอ้อยด้วยท่าทางตกใจ นี่มันกระดูกมนุษย์แน่ๆอ้อยถึงกับหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มการพบกระดูกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วมันคือคำตอบของคำถามที่หลอกหลอนเธอมานาน มีเริ่มขุดต่อและในที่สุดโครงกระดูกที่ถูกฝังลึกลงไปในดินก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าอ้อย กระดูกนั้นดูสึกหรอและเก่ามากแต่สิ่งที่ทำให้อ้อยแทบสำลักคือเธอเห็นเสื้อผ้าผู้หญิง ที่ถูกฝังอยู่ร่วมกับกระดูกนั้น อ้อยรู้ว่าพะเยายังอยู่ที่นี่และจะไม่ยอมให้เธอไปไหน มีใช้มือหยิบเศษเสื้อผ้าขึ้นมามันเป็นเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นและเปื่อยยุ่ยแต่สิ่งที่อ้อยเห็นบนเนื้อผ้าคือเลือดแห้งติดอยู่ ตอนนั้นเองที่อ้อยได้ยินเสียงแว่วออกมาจากรอบๆบ้านเสียงนั้น ดังมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ มึงฆ่ากู มึงฆ่ากู อ้อยตกใจจนตัวสั่นก้มมองไปที่กระดูกของพะเยาเธอรู้ว่า เธอจะต้องเผชิญกับการตามล่าจากวิญญาณที่ไม่ยอมตาย และเธอรู้ดีว่าแม่เธอเคยฆ่าพะเยาเพื่อปกปิดความลับ แม่ไม่ได้ปกปิดแค่เรื่องของพะเยาแต่ยังปกปิดการกระทำชั่วที่ต้องจ่ายราคา และตอนนี้ราคานั้นอ้อยต้องจ่ายเอง อ้อยรู้ดีว่าเธอกำลังเผชิญกับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความจริงที่เปิดเผยออกมาทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นการกระทำของแม่ที่หลบซ่อนอยู่ใต้ดินมาตลอดหลายปีไม่เพียงแต่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นตาย แต่ยังทำให้วิญญาณของพะเยากลับมาร้องเรียกหาความยุติธรรมที่ไม่ได้รับ หลังจากที่ได้เห็นกระดูกของพะเยาอ้อยรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้น ด้วยความจริงที่เจ็บปวดเธอไม่สามารถหลบหนีจากความผิดที่แม่ทำได้แต่จะทำอย่างไรเพื่อหยุดการฆ่าล้างแค้นของวิญญาณที่ยังค้างคาอยู่ วันถัดมาฝนยังคงตกหนักอ้อยนั่งอยู่ในบ้านเปียกฝนจิตใจของเธอตึงเครียดร่างของพะเยาในฝันกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่าทุกครั้งที่เธอหลับตามันจะยืนอยู่ที่หน้าต่างมองเธอด้วยดวงตาที่แดงก่ำจนเต็มไปด้วยความแค้น มึงฆ่ากู มึงต้องชดใช้ เสียงนั้นแว่วดังขึ้นในหู อ้อยเริ่มรับรู้แล้วว่ามันจะไม่หยุดเพียงแค่การหลอกหลอน วิญญาณนั้นต้องการการชำระแค้น คืนนั้นอ้อยมุ่งหน้าไปที่ห้องเก็บของในบ้านเธอเก็บกล่องไม้ ที่มีเอกสารบางอย่างของแม่ ซึ่งเป็นการบันทึกเหตุการณ์บางอย่างที่แม่เคยทำลงในนั้น เมื่ออ้อยเปิดกล่องเธอพบใบเอกสารที่เขียน โดยแม่ของเธอเอง พร้อมรูปภาพเก่าๆของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นรูปของพะเยา ในจดหมายแม่เขียนว่า ถ้าเธออ่านจดหมายนี้มันอาจจะสายเกินไปที่จะช่วยให้ทุกอย่างกลับคืนมา แต่ขอให้เธอจำไว้ว่าบางครั้งเราต้องทำสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเพื่อปกป้องสิ่งที่เรารัก ทันทีที่อ่านจบทุกอย่างก็เหมือนจะถูกเชื่อมโยงกัน แม่ของเธอไม่เคยสำนึกในความผิดที่ทำลงไป เธอฆ่าพะเยาเพื่อปกป้องความลับของตัวเอง และตอนนี้วิญญาณของพะเยากำลังตามหา ความยุติธรรมที่ไม่ได้รับ ในช่วงกลางดึกนั้นเองอ้อยรู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้า เดินมาจากในบ้านทันใดนั้น เองเธอหันไปมองก็พบว่าผู้หญิงในฝัน ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ พะเยายืนตรงนั้นตัวเปียกโชกไปด้วยน้ำฝนดวงตาแดงก่ำจ้องมองอ้อยอย่างโกรธแค้น มึงรู้ดีว่ากูทำอะไรไป และทำไมกูถึงต้องตาย พะเยาพูดเสียงแหบแห้งจนกลายเป็นเสียงแหบต่ำที่กระทบจิตใจอ้อย ทำไมทำไมแม่ถึงทำแบบนั้น อ้อยถามด้วยเสียงสั่น พะเยายิ้มเหยียดก่อนที่จะตอบกลับมา เธอไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน เธอจะต้องรับผลของการกระทำของแม่ ทันทีที่พูดจบวิญญาณของพะเยาก็หายไปในอากาศบรรยากาศรอบๆบ้านราวกับเย็นเยียบจนทำให้หัวใจของอ้อยแทบหยุดเต้น รุ่งเช้าวันใหม่ อ้อยตัดสินใจเผชิญหน้ากับแม่ในที่สุด เธอไปหามารดาที่นอนอยู่ในห้องนอน เธอเห็นแม่ที่เริ่มแก่ชราลงมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เธอถามแม่ด้วยน้ำตา ทำไม ทำไมแม่ถึงต้องฆ่าเธอ แม่ของเธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบกลับมาเสียงต่ำ เธอไม่เข้าใจหรอกทุกอย่างที่ทำไปเพราะรักเธอ อ้อยไม่สามารถทนได้อีกต่อไปร่างของพะเยายังคงตามหลอกหลอนเธอ และจะไม่มีวันหายไปหากแม่ไม่ยอมสารภาพและรับผิดชอบ ในที่สุดอ้อยกระชากปืนที่ซ่อนไว้ในบ้านของแม่ออกมาปลายกระบอกปืนจ่อไปที่แม่ของเธอในวินาทีนั้น รับผลของมันไปเถิดแม่ แต่ทันทีที่เธอยิงเสียงปืนดังกึกก้อง สิ่งที่เหลืออยู่ก็แค่ความเงียบ ไม่มีใครเหลือและเสียงนั้นก็เงียบไป หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านนั้น ความเงียบก็กลับมาเยือนอีกครั้งแต่เป็นความเงียบที่หนาวเหน็บและหนักหน่วงแม้ว่า อ้อย จะได้รับความยุติธรรมสำหรับบอพะเยาและสิ่งที่แม่ของเธอทำไว้แต่ความเจ็บปวดในใจของเธอยังคงอยู่เธอไม่สามารถหลบหนีจากเงาของอดีตที่ทับถมมาทับทุกย่างก้าวของชีวิต ในวันหนึ่งอ้อยตัดสินใจออกจากบ้านนั้นทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังรวมถึงหลุมฝังศพใต้ถุนบ้านที่ยืนยัน ถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าจิตใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบและความกลัวที่ยังคงฝังลึกอยู่ในหัวใจ เมื่อเธอก้าวออกจากบ้านหลังเก่าก้าวเข้าสู่โลกภายนอกที่ดูเหมือน จะสงบสุขทุกอย่างดูเหมือน จะกลับสู่ภาวะปกติแต่เธอรู้ดีว่าบางครั้งความเงียบที่ครอบงำก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เธอได้เรียนรู้ว่าไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความจริงได้ และในบางครั้งแม้ความจริงจะเจ็บปวดแต่มันก็จำเป็นต้องเปิดเผยออกมาเพื่อให้หลุดพ้นจากการถูกหลอกหลอนทั้งชีวิต เมื่ออ้อยเดินจากไปบ้านหลังนั้นก็ยังคงยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน และความเงียบบางทีความทรงจำที่ยังค้างคาของผู้หญิงที่ถูกฆ่าฝังใต้ถุนบ้าน อาจจะยังคงหลอกหลอนผู้คนที่กล้าจะเดินทางมายังที่นี่ในวันข้างหน้า บ้านที่ยังคงถูกทิ้งร้างเสียงเห่าของสุนัขที่ไม่มีใครได้ยิน และวิญญาณที่ยังคงเดินทางในโลกที่ไม่มีทางกลับคืน